ฮัลโหลสวัสดีคนด้วยนะครับพบกับรายการ ccraftedstudio และผมชื่อมิกนะครับก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับช่องของผมนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่เครียดเลยแหละ <laughs> สำหรับผมนะก็น่าจะเป็นช่วงที่ตกต่ำของผมเลยแหละในช่วงนี้คือช่องของผมอะโดนปิดนั่นเองนะแต่ไม่ต้องตกใจนะครับคือตอนนี้ผมช่องผมกลับมาปกติแล้วแต่ว่ามันก่อนหน้าเนี่ยช่องผมโดนปิดไประยะหนึ่งนั่นเองนะเนื่องจาก YouTube ได้ไปตรวจสอบเจอลิงก์ที่ไม่เหมาะสมซึ่งมันเป็นลิงก์เมื่อสองปีที่แล้วที่ผมแปะไว้ในใต้คลิปสอนลง mod นั่นเองมันเป็นลิงก์ mod แสงเงานั่นเองนะแล้ว YouTube ไปตรวจเจอว่าลิงก์นี้มันไม่เหมาะสมจนทำให้ช่องของผมนั้นติดสถานะติดเหลืองนั่นเองนะครับแล้วไม่สามารถที่จะลงคลิปได้ในช่วงหนึ่งนั่นเองนะครับหลังจากที่ช่องหายติดเหลืองเราสามารถลงคลิปปกติได้สิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นได้ชัดเลยก็คือยอดวิวผมตกอ่ะส่วนหนึ่งเป็นเพราะผมหายไปนานด้วยแต่ที่ผ่านมาที่ผมทำ YouTube นะทุกครั้งที่ผมหายไปใช่ไหมอ่ะผมถ้าเกิดใครที่ติดตามผมมานานก็จะรู้ว่าจะมีช่วงที่ผมมาแล้วก็หายไปแต่ว่าวิวนั้นมันก็กลับมาโดยปกตินั่นเองนะครับแต่ว่าครั้งนี้หลังจากที่ผมโดนอะไรเงี้ยแล้วกลับมาลงคลิปปรากฏว่าอัลกอริทึมของ YouTube อ่ะมันได้เปลี่ยนไปคือเครียดเลยวิวแบบตกต่ำมากอ่ะคือช่องหนึ่งล้านซับแต่คนดูมีอยู่แค่นี้บางทีผมก็รู้สึกท้อนะกับการทำ YouTube แล้วมาเจออะไรอย่างเงี้ยอยากจะหยุดทำแล้วแบบพอละเล่นเกมอื่นบ้างแต่ว่าฐานคนดูมันคือ Minecraft อะไรเงี้ยแต่ถึงแม้เล่น Minecraft ไปตอนที่วิวมันก็ตกผมควรจะทำยังไงดีก็หวังว่าสักวันหนึ่งช่องผมก็จะกลับมาปกติมั้งนะเนี่ยผมเชื่อได้คนที่ดูอยู่ตรงนี้เนี่ยบางคนก็ไม่รู้นะว่าผมกลับมาลงคลิปแล้ว <laughs> ก็ฝากไปดูคลิปเก่าๆด้วยนะครับแล้วก็ฝากเรื่องนึงนะครับฝากเลิกติดตามแล้วก็กดติดตามใหม่อีกทีนึงแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเผื่อคลิปมันแจ้งเตือนเห็นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามผมมานะครับไม่ว่าจะเพิ่งติดตามมานานแค่ไหนหรือติดตามมานานแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับที่ติดตามจนถึงตอนนี้นะครับซึ่งก็มาดูกันว่าในหนึ่งปีเนี่ยผมลงไปกี่คลิป <laughs> เนี่ยจะเห็นได้ว่าผมลงไปประมาณสิบเจ็ดคลิปได้นะครับโดยปกติแล้วมันควรจะมากกว่านี้ถ้าเกิดผมตั้งใจทำมากกว่านี้นะแต่ว่ามันมีหลายอย่างที่ผมทำไม่ได้ในช่วงหนึ่งแล้วผมก็ต้องหายไปอย่างเงี้ยเหมือนผมทำเล่นๆน่ะไงก็ไม่รู้นะ YouTube เนี่ย <laughs> มาๆหายเงี้ยพอเลื่อนลงมาข้างล่างแล้วก็รู้สึกแบบนึกถึงช่วงแรกๆที่ผมทำ YouTube เลยช่วงแรกผมทำก็ไม่มีคนดู <laughs> ทำไปเรื่อยๆจนมีคนดูแล้วปัจจุบันคนดูเริ่มหายไปเรื่อยๆโอ้ยเศร้าใจเออแล้วก็ถ้าเกิดใครยังจำกันได้นะครับเกี่ยวกับ Minecraft Survival นะครับนี่แมปนี้นั่นเองนะที่ผมเล่นก็ตอนนี้ผมก็ได้เล่นจบไปแล้วนะครับกับ Minecraft Survival ซึ่งผมก็ได้ไปลุยมังกรฆ่ามังกรเรียบร้อยแล้วนั่นเองแล้วก็จบโปรเจกต์นี้แล้วก็ผมก็ว่าจะแจกแบบนี้ให้ทุกๆคนได้ใช้กันนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับนี่ผมก็ได้สร้างบ้านหลังนี้ไปซึ่งเป็นบ้านหลักที่ผมใช้อยู่นั่นเองนะครับก็เป็นโปรเจกต์ที่ผมเล่นเมื่อช่วงกลางเดือนได้เลยนะครับ ในช่วงนั้นก็มีคนดู live stream ผมอยู่ที่หลักพัน แต่ปัจจุบันอยู่ที่หลักร้อย <laughs> เครียดเลยนะวิวตกช่วงนี้ตกต่ำมากนะเนี่ยนี่ก็เป็นบ้านหลังแรกที่ผมสร้างนะแล้วก็มีฟาร์มฟาร์มข้าวแล้วก็เริ่มสร้างประตู Nether อะไรเงี้ยแล้วก็ไปบ้านหลังนั้นนั่นเองนะ สวนผักฟาร์มก็จะประมาณนี้ แล้วก็ มีฟาร์มวัวตรงนี้และสุดท้าย ที่ผมสร้างนะครับสิ่งสุดท้ายที่ผมสร้าง ก็คือ บ้านหลังนี้นั่นเองนะครับซึ่งก็ยังไม่ได้ตกแต่ง ระหว่างทางแล้วก็เดี๋ยวเป็นว่าผมแจกแล้วก็ท่านผู้ชมก็ไปสานต่อ ก็แล้วกันนะครับก็จะมีลิงก์ใต้ล่างคลิปนั่นเองนะสามารถโหลดเอาไปเล่นต่อกันได้นะครับโอเคก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะก็เดี๋ยวเราจะจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับแล้วเอาเป็นว่าผมจะทำ YouTube ต่อไปยังไงก็ฝากท่านผู้ชม ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวปีหน้าผมจะตั้งใจทำให้มากกว่าเดิมนะครับแล้วจะลงให้ถี่มากขึ้นนะผมสัญญาเลยอันนี้ผมเคยสัญญาไปหลายรอบแล้วแต่ว่า ครั้งนี้ผม รู้สึก ว่ามันต้องจริงจังมากกว่านี้ จะต้องทุ่มเทให้มากกว่านี้อะไรเงี้ยโอเคก็ ขอบคุณทุกคนที่มาดูกันแล้วก็ติดตามกันมานะครับแล้วเจอกันใน คลิปหน้า สวัสดีปีใหม่ครับ